You're listening to เค เอส Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
ครับ สวัสดีพี่ปู สวัสดีพี่เปรมนะครับ แล้วก็คุณผู้ฟังนะครับ เอ่อ ต้องบอกว่าเหตุการณ์ใน ในเช้าวันนี้เนี่ยทำให้ เอ่อ มุมมองหรือว่า landscape ในเรื่องของการมองตลาดในเดือนเมษายนเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไป ไปบ้างนะครับ เพราะว่าเดิมเนี่ยเราอ่านว่าภาพของตลาดตอนนี้กำลังเลือกทางนะในเชิงของ เอ่อ ตัว เอ่อ ว่าจะเป็น soft landing หรือว่า hard landing นะ ซึ่งตอนนี้น้ำหนักของตลาดปัจจุบันเนี่ยให้ ให้ในมุมของ soft landing ก็คือ เอ่อ เก็งกำไรไปใน ในกลุ่มที่เป็นพวก growth stock นะครับ แล้วก็พวก เอ่อ ตัวของ โดยเฉพาะตัวของ Tech นะ เราจะเห็นได้ว่าหุ้นในแง่ของตัว NASDAQ เนี่ยปรับตัวขึ้นโดดเด่นที่สุดใน ในตัวของ เอ่อ ดัชนีในตลาดสหรัฐนะ แล้วก็บ้านเราเนี่ยก็จะเห็นหุ้นตัวนึงที่ขึ้นนำตลาดรุนแรงก็คือตัว Delta นะครับ แต่ด้วยภาพของราคาน้ำมันดิบที่ฟื้นตัวขึ้นมาแรงเมื่อเช้านะฮะ บวกขึ้นมาจาก bottom เนี่ยประมาณ สิบห้า เหรียญโดยประมาณนะฮะ ล่าสุดอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ในแง่ของตัว ดับเบิลยู ที ไอ เนี่ย ผมคิดว่า ปัญหาตอนนี้มันจะเป็นเหมือนการส่งลูกหรือว่าเตะกลับไปที่เฟดนะครับ เพราะว่าเฟดเนี่ย เอ่อ ผมว่าตอนนี้ เอ่อ ในแง่ของการแก้ปัญหาเนี่ยมันจะดู complicate หรือว่าซับซ้อนมากขึ้นนะฮะ พูดง่ายๆว่าถ้าราคาน้ำมันกดไม่ลงเนี่ย แล้วดีดกลับเนี่ยไปปัญหาเงินเฟ้อที่ทุกคนเคยคาดหวังว่า เอ่อ มันจะกดลงมานะฮะ จากภาพที่เราเห็นในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันจะถูกล้างออกไปนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่า เอ่อ ตัวของ ภาพในอนาคตถัดไปเนี่ยก็คือถ้าเงินเฟ้อกดไม่ลงแล้วเฟดสุดท้ายเนี่ยถูก ถูกบีบให้ต้องขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ความเสี่ยงในกรณีของ hard landing เนี่ยมันจะสูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองด้วย ด้วยภาพแบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกคุณผู้ฟังว่าสิ่งที่ควรจะต้อง เอ่อ เอ่อ เตรียม เตรียมการหรือว่ารับ รับมือก็คือว่าเราอาจจะต้องแบ่งการลงทุนเนี่ยโดยการ เอ่อ ลดความเสี่ยงของตัวพอร์ตลงนะ เพราะว่ามันเกิดความไม่แน่นอนนะครับ เอ่อ ผมอาจจะแนะนำในแง่ของการ เอ่อ ปรับระดับเงินสดเนี่ย เอ่อ เพิ่มสูงขึ้นนะฮะ แล้วเพราะจริงๆเดิมเนี่ยเราไม่ได้มองว่าตลาดหุ้นในเดือนเมษาเนี่ยมันจะขึ้นไปได้ไกลๆหรือแรงๆนะครับ เอ่อ เรามองกรอบแนวต้านเนี่ยประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ จุด นะครับ ในขณะที่แนวรับเนี่ย เอ่อ ด้วย เอ่อ การมองผ่านตัว earning yield gap ที่ค่าเฉลี่ยเนี่ยเรามองแนวรับที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ จุด นะครับ เอ่อ หุ้นที่ผมคิดว่าจะ outperform นะครับ ในภาวะของ เอ่อ ตลาดที่เป็นลักษณะแบบนี้ก็คืออาจจะมีอยู่ด้วยกัน สอง กลุ่มนะ กลุ่มแรกก็คือ เอ่อ จริงๆคือสรุปว่าตอนนี้น้ำหนักเอียงไปทาง เอ่อ กรณี stagflation มากขึ้นก็คือว่าเศรษฐกิจชะลอแต่ว่าเงินเฟ้อเนี่ยกดยากนะฮะ กลุ่มแรกที่ผมมองว่า เอ่อ พี่ปุ๊ก็พูดไปแล้วนะครับว่าการ hedge หรือว่าการป้องกันความเสี่ยงจากกรณีราคาน้ำมันหรือว่าเงินเฟ้อสูงขึ้นเนี่ย ผมก็มองไปที่กลุ่มพลังงานจริงๆนะฮะ ซึ่งเดิมเนี่ย เอ่อ เป็นกลุ่มที่ผมอาจจะเลี่ยงมาก่อนหน้านี้ เพราะว่ามองว่าเศรษฐกิจใน ในภาพรวมเนี่ยชะลอตัวนะฮะ แต่ว่าด้วย ด้วยภาพแบบนี้เนี่ย เอ่อ ผมคิดว่าในระยะสั้นเนี่ยเราจะต้อง hedge ในแง่ของตัว เอ่อ ความเสี่ยงตรงนี้นะครับ เอ่อส่วนกลุ่มที่สองที่ผมมองว่าน่าจะยังพอไปได้ในภาวะไอ้ที่เกิด stagflation หรือว่าชะลอตัวแบบนี้ก็คือกลุ่มที่เป็น defensive นะฮะกลุ่มที่เป็น defensive เนี่ยยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นในส่วนของตัวเอ่อโรงพยาบาลนะฮะในส่วนของตัวค้าปลีกนะครับโรงไฟฟ้าเนี่ยผมคิดว่าจริงๆในระยะในระยะกลางถึงยาวผมยังมองบวกนะครับแต่เนื่องด้วยเอ่อสถานการณ์เรื่องของราคาพลังงานที่ที่ปรับตัวสูงขึ้นมาตอนนี้ผมอาจจะแนะนำให้เอ่อเขาเรียกว่าชะลอการลงทุนไปก่อน นะครับเอ่อแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยด้วยภาพของตัวเลขเศรษฐกิจของธนาคารแห่งประเทศไทยที่ประกาศเมื่อเอ่อ บ่ายวันศุกร์นะครับผมอ่านตัวเลขให้ฟังคร่าวๆนะฮะตีเป็นตัวเลขง่ายๆอย่างนี้นะครับก็คือเวลาเรามองตัวเอ่อเศรษฐกิจของแบงก์ชาติเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น C นะฮะบวก I บวก G บวก X ลบ M ก็คือพูดง่ายๆว่ามองในแง่ของขาอุปสงค์นะฮะจะพบว่าตัวเลขในภาพรวมเนี่ยของเศรษฐกิจในเดือนกุมภาเนี่ยยังเร่งตัวขึ้นต่อเนื่องนะฮะในเชิง month on month นะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวเลขการบริโภคภาคเอกชนนะฮะบวกขึ้นมา เอ่อ สี่เปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ month on month นะฮะตัวเลขในเรื่องของการลงทุนภาคเอกชนเนี่ยก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สองเปอร์เซ็นต์ month on month นะฮะตัวเลขการใช้จ่ายภาครัฐเนี่ยบวกขึ้น ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ว่ายังชะลอตัว month on month เนื่องจากว่าเอ่อการลงทุนภาครัฐเนี่ยเอ่อชะลอตัวในส่วนของเอ่อที่ได้โหลดไปก่อนหน้านี้นะแต่อย่างไรก็ตามในการลงทุนของภาครัฐวิสาหกิจเนี่ยยังเติบโตนะฮะการส่งออกเนี่ยในเชิง month on month เดือนกุมภาเนี่ยเร่งตัวขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเราดูในแง่ของ year on year ติดลบแต่ว่าติดลบน้อยลงจาก quarter สี่นะครับส่วนการนำเข้าถ้าเราดูจากเกณฑ์ของแบงก์ชาตินะฮะซึ่งเกณฑ์ของแบงก์ชาติเนี่ยจะต่างจากเกณฑ์ของตัวกระทรวงพาณิชย์ที่ว่าแบงก์ชาติเนี่ยเอ่อดึงค่าใช้จ่ายในบางรายการที่เป็นเรื่องของค่าบริการไปอยู่ในหมวดบริการอย่างเช่นค่าขนส่งทางเรือเป็นต้นนะซึ่งเราจะเห็นได้ว่าดุลการค้าเนี่ยในเดือนกุมภาเนี่ยกลับมาเกินดุลนะครับแล้วก็ดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยก็บวก ประมาณพันกว่าล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะฮะโดยโดยสรุปเนี่ยโดยภาพรวมผมคิดว่าความกังวลหรือความเสี่ยงก่อนหน้าเนี่ยที่เรามองว่าเศรษฐกิจไทยมีความเสี่ยงในเรื่องของ technical recession หรือว่า จี ดี พี ติดลบติดต่อกันสองไตรมาสเนี่ยผมมองว่าน้อยลงไปมากนะฮะเอ่อผมคิดว่า จี ดี พี ใน quarter หนึ่งเนี่ยเราอาจจะเห็นการเอ่อเร่งตัวในเชิงของ quarter on quarter แล้วก็ถ้าดูในเชิงตัวเลข year on year เนี่ยอาจจะบวกได้ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ เอ่อ year on year นะครับนักท่องเที่ยวก็ยังเป็นตัวเอ่อหนุนสำคัญในเรื่องของเอ่อภาพรวมเศรษฐกิจไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า เอ่อถ้าให้เลือกหุ้นนะครับผมยังมองว่าเมื่อกี้ที่ผมบอกไปแล้วว่าเอ่อกลุ่มที่อาจจะสามารถใช้ในเรื่องของการลงทุนแล้วก็ hedge ไปกับสองธีมก็คือแบ่งเป็นกลุ่มพลังงานกับอีกขาหนึ่งคือเอ่อค้าปลีกนะครับแล้วก็ในส่วนของโรงพยาบาลนะครับผมมีประมาณนี้ครับ
โอเคครับก็ก็อย่างที่เมื่อกี้บิ๊กบิ๊กเรียนนะครับว่าในแง่ของตลาดเนี่ยก็เผชิญความซ้ำซ้อนนะครับซับซับซ้อนของสถานการณ์มากขึ้นนะครับดอกเบี้ยเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยที่ที่ทุกคน คาดว่ามันจะปรับตัวลดลงได้นะครับ ภายในเฟดเนี่ยอาจจะขึ้นดอกเบี้ยอีกสักหนึ่งครั้งอะไรประมาณนี้เนี่ยก็เริ่มมีปัญหานะครับหลังจากที่ โอเปก คัดกำลังการผลิตเนี่ยซึ่งมันอาจจะทำให้ตัวตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ย ในระยะกลางเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความสุ่มเสี่ยงของ stagflation เนี่ยมันก็ เกิดขึ้นนะครับ ในแง่ของกลยุทธ์เนี่ยนะครับก็ยังเน้นในเพื่อ hedge นะครับในแง่ของ inflation ก็ยกตัวอย่างเช่นในหุ้นในกลุ่มพลังงานอย่างเช่นปตทสผนะครับแล้วก็หุ้นค้าปลีกนะครับอย่างที่เมื่อกี้บิ๊กเรียนไปนะครับแล้วก็ให้ชะลอตัว ในการลงทุนในส่วนของหุ้นไฟฟ้านะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยน่าจะได้ benefit จาก ดอกเบี้ยขาลงนะครับแล้วก็แล้วก็ ราคาเชื้อเพลิงที่ปรับตัวลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพมันออกมาแบบนี้เนี่ยก็อาจจะต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นนะครับ โอเคก็วันนี้ก็ขอขอบคุณบิ๊กมากนะครับ
ครับ สวัสดีครับ